เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อฝรั่งเศสขยายอิทธิพลเข้ามาในภูมิภาคอินโดจีน และได้ก่อตั้งอาณานิคมอินโดจีนฝรั่งเศสขึ้น ซึ่งรวมถึงกัมพูชาในปัจจุบันด้วย ณ เวลานั้นเพื่อสร้างความชอบธรรมในการครอบครองดินแดน และเพื่อสร้างอัตลักษณ์ให้กับอาณานิคมใหม่ ฝรั่งเศสได้เริ่มโครงการศึกษาและเขียนประวัติศาสตร์กัมพูชาขึ้นมาใหม่ นักวิชาการฝรั่งเศสหลายท่านได้ทำการค้นคว้า รวบรวมเอกสาร และตีความประวัติศาสตร์ โดยที่ข้อมูลบางส่วนที่ถูกนำมาใช้มาจากหลักฐานทางโบราณคดีที่เพิ่งค้นพบ อย่างเช่น ปราสาทนครวัด นครธม ในการเขียนประวัติศาสตร์ฉบับนี้ ฝรั่งเศสได้ให้ความสำคัญกับการเน้นย้ำถึงความยิ่งใหญ่ในอดีตของอาณาจักรเขมร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสมัยเมืองพระนคร ซึ่งถูกยกย่องให้เป็นยุคทองที่รุ่งเรืองที่สุด และได้สร้างภาพให้เห็นว่า ดินแดนที่เคยเป็นของอาณาจักรเขมรในอดีตนั้น กว้างใหญ่ไพศาลมาก ครอบคลุมไปถึงพื้นที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของไทยในปัจจุบัน เช่น ภาคตะวันออกและภาคอีสานของไทย การตีความประวัติศาสตร์ในลักษณะนี้ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อไทย การที่ฝรั่งเศสเขียนว่าพื้นที่ดังกล่าวเคยเป็นของเขมร ได้ถูกนำมาใช้เป็นข้ออ้างในการกำหนดเขตแดนในภายหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีการปักปันเขตแดนสยามกับอินโดจีน ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียดินแดนบางส่วนของสยามให้กับฝรั่งเศส ทำให้เกิดปัญหาข้อพิพาทเรื่องเขตแดนในหลายพื้นที่ เช่น กรณีปราสาทพระวิหาร นอกจากนี้ การเขียนประวัติศาสตร์ที่เน้นย้ำความสัมพันธ์แบบเมืองแม่เมืองลูก ระหว่างกรุงเทพกับกัมพูชาในอดีต ว่ากัมพูชาเคยเป็นประเทศราชของสยาม ก็ถูกมองข้ามหรือลดทอนความสำคัญลงไป ทำให้ประวัติศาสตร์ที่ฝรั่งเศสเขียนขึ้น ได้บิดเบือนความสัมพันธ์ดั้งเดิมที่มีความซับซ้อนและยาวนานระหว่างสองอาณาจักรไปในบางแง่มุม ผลกระทบของการเขียนประวัติศาสตร์เขมรโดยฝรั่งเศส จึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในมิติของวิชาการเท่านั้น แต่ได้ส่งผลกระทบอย่างเป็นรูปธรรม ต่อประเด็นเรื่องเขตแดน อธิปไตย และอิทธิพลทางวัฒนธรรม ซึ่งยังคงเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน และส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชามาจนถึงปัจจุบัน